All over, all over อีกความหมายหนึ่งแปลว่าทุกแง่ทุกมุมนะคะ เช่น Don't lie to me, kids. I know you all over. อย่ามาหลอกฉันเลยเด็กๆ ฉันรู้จักเธอทุกแง่ทุกมุม My husband know me all over. I can't lie to him. สามีรู้จักทุกแง่ทุกมุมเลยโกหกไม่ได้เลย พูดอะไรรู้ทัน I know my close friend all over. ฉันรู้จักเพื่อนสนิทของฉันทุกแง่ทุกมุม อย่ามาหลอก <laughs> I know my husband all over. I trust him even we are so far away. ฉันรู้จักสามีทุกแง่ทุกมุม เราไว้ใจกันจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ไว้ใจ รู้ไส้รู้พุงทะลุปุโปก I know him all over. รู้จักหมดเลย <laughs> Do you know me all over? รู้จักฉันทุกแง่ทุกมุมไหมคะ?